สวัสดีครับผมกลับมาเจอพวกเรา
สวัสดีครับ
3 คนอีกครั้งนะครับผมใน Brother Reaction นะครับผม
วูฮู
วันนีู้
วูฮ
นะฮะเราไม่ได้อยู่ในฝั่งเพลงใดๆทั้งนั้น
อะไรอะ
เนื้อหนังไหมเนื้อหนังไหม
อะไร
เฮ้ยเอาเนื้อล้วนครับเฮีย
เนื้อหนังไหม เนื้อล้วนนะเนื้อน่องเนื้ออะไรเนื้อน่องนะ
เนื้อน่องครับเฮียเนื้อน่อง
เฮียเลือดไม่ต้อง
ตบไหมตบข้าวไหมให้
โอ
โอ้โ
แบนๆจะได้
้
ห
เยอะๆไง
นอกเรื่องแล้ววันนี้นะครับเราจะมา
เฮียเอ้ย
ครับผม
reaction นะครับ Official Trailer นะฮะซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าพระจันทร์มันไก่
ครับผม กลับมาอีกแล้ว
Moonlight Chicken กระตักกระตัก
เห็นหน้านักแสดงก็รู้แล้วว่าคือใคร
นะครับต้องมาเป็นหมวดพลทหารแน่นอน
คนที่คุ้นเคย
เอ้ย
นะครับจ่ายอดนั่นเอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> จ่ายอด
นะฮะนั่นก็คือเอิร์ธกับมิกนั่นเองนะครับผม
ว้าวเฮ้ยเขามีผลงานใหม่ออกมาว่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เราจำได้ว่าเขามีผลงานอันนึงเหมือนกันซีรีส์ที่
ครับ
on ใน Disney Plus เหมือนกัน
ครับ
ที่สลับตู้สลับอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แต่นั้นเราไม่ได้
อะไรประมาณนั้น
react เนาะเพราะว่าตัว Disney ไม่อนุญาตให้ react ด้วย
ใช่ รวมถึง
รวมถึงอันนี้แต่ว่าอันนี้เราจะมา
ใช่ครับเพราะ
react แค่ teaser กัน
ใช่
นะฮะ
นะครับผมนะแต่ก็คนคุ้นเคยนะครับผมเอิรท์มิกนั่นเอง
นำแสดงโดยนะฮะเอิร์ธพีรพัฒน์แล้วก็มิกสหภาพนะฮะ
เป็น เฮ้ยมีด้วย
ลุงจิมเหรอหลีหมิงหลานชายแท้ๆไก่ป่าคุณพระอันนี้ยุคไหนเนี่ย
ไก่บ้านไก่ป่าลูกชายของร้านขายไก่สด
คืนหนึ่ง
คือหนึ่งลุงจิมได้พบกับ
เหมือนก็คือมิกอ่ะ
นักตกแต่ง display ลูกค้าที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง
แสดงว่าปีนี้นักตกแต่ง display นี่คือเป็นอาชีพใหม่มากเลยนะที่กูเพิ่งเคยได้ยินเลยเมื่อกี้เลย
ใช่ แต่กลับมีอุปสรรคมากมายที่ทำให้ลุงจิมสับสนกับการเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้
ลุงจิมเลยเหรอนี่ไม่ลุงนะเนี่ย <laughs> ลุงแถวบ้านกูเป็นงี้นี่หล่อขนาดนี้นี่ขายดีตาย
อย่านึกถึงลุงจิมชาวไร่เลย
นั่นลุงจอร์จโอเคนะครับผมก่อนไปชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดู
ครับผม
trailer พร้อมๆกันเลย
นะครับไปดู
คิดถึงการแสดงของสองคนนี้เหมือนกันนะไม่ได้ดูนานมาก
นาน
ตาอย่างเดือดนะ
มาจัดไป
โอเคครับทุกคนไปกัน
ข้าวมันไก่พระจันทร์โอ้โห
เฮ้ย
ไปจัด
เปิดมาก็โซกันเลย
ผมหายเมาแล้ว แต่ผมก็ยังไม่อยากกลับด้วย
อืม
มันจะไม่ยุ่งยากใช่ไหม
ยุ่ง
อาเวิร์นใช่ไหม
เที่ยงคืนยันเที่ยงวัน
อาเวิร์นใช่ไหม ชื่ออะไรนะ
ก็อย่าทำให้มันยุ่งยากดิ
เวิร์น
หืม
เรื่องคืนนี้ ก็ขอให้มันจบคืนนี้นะ
เฮ้ย
ไอตีทำบ่อยเลยจบคืนนี้
ไม่เอาเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเย็ดลู
เฮ้ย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 
เย็ดลู
มาอย่างรุนแรง โอ้โห
โอ้โห จีจีแบบผม
บื้อบื้อบวบเลย โอ้โหอุ้ย
โอ้โห
ไม่เคยเห็นสองคนนี้เล่นซีนนี้อะ
เล่นฉากนะปาติโท
เปลี่ยนแปลงทุกความ
เปลี่ยนแปลงทุกความสัมพันธ์
ข้าวมันไก่มาส่งครับ
สัมพันธ์
เฮ้ย
ลูกบ้านดาบสุพจน์นี่ เขาเป็นคนหูหนวกเหรอไอ้หาใช่ปะ
อ๋อคนนี้เคยเห็นเด็ก GMM
ข้าวมันไก่มาส่งโอ๊ยเชี่ย
อ้าว
มันเพิ่งหูหนวก2-3 ปีนี่เอง หน้าตามนกวนตีนกวนตีนเนี่ย
อ๋อคนนี้คนเดียว
กูไม่รู้เรื่อง
ใบ้เหรอเป็นใบ้
กูแปลไม่ออกมึงกับกู
หูหนวก
ถูด้วยกัน
ฟังไม่รู้เรื่อง
งั้นถ้าเกิดผมสมัครเป็นพนักงานร้านคุณนะ
ทำงานกับผมอ่ะกฎของผมก็คือคนรู้จักกันเขาจะไม่ทำในสิ่งที่คนแปลกหน้าเขาทำกัน ก็เช่น เรื่องเมื่อคืนก่อน
โอ้
เฮ้ย
ที่ไม่มีวัน
ว่าถ้าเราเจอคนที่เราชอบไปเรื่อยๆอ่ะ เราจะสมหวังปะ
ตัวพระรองชัวร์ตัวนี้
ผมอยากมีบ้าน บ้านแบบที่มีคนรอเราอยู่ กลับไปแล้วหายเหนื่อย อยู่ด้วยแล้วสบายใจ กู
เฮ้ย
รักมึงแล้วเว้ยแต่ความต้องตีเลยของมึง
เฮ้ยคนนี้
มันเสียเวลาผม
ไอซีรีส์ที่เราเลี้ยงไม่จบ
นั่นนี่
นั่นมี
หลายชีวิต
ใต้เงาจันทร์
ทำ
ของมันอ่ะ
กูก็ไม่ได้ห้ามให้มึงเป็นเพื่อนกับมันนะแต่นี่ต้องมีขอบเขตสิวะ
แต่ผมแค่อยากลองใช้ชีวิตดูก่อน
มันเป็นพี่ชายคนโต
ไม่อยากมีที่ไหน
ของบ้าน
เราต้องให้เวลาเลี้ยงเก็บเงินหน่อยปะ
แต่ท้องมันไม่รอไงเล้ง
มึงได้ก่อนนะใช่ไหม ทิ้งกู แล้วมาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะคุณ
เนี่ยลองจริงด้วย
มึงใจเย็นก่อนวะ
แม้ในคืนที่มืดมน
ลุงอย่าเอาความฝันของลุงมายัดเยียดให้ผมได้ปะ ผมถามลุงจริงๆอะความฝันของลุงคือการขายข้าวมันไก่เนี่ยนะ
ใช่
ลุงจริงเหรอ
นี่ลุงกับน้า
เหมือนป้าเมย์
กับหลานเหรอ
เหมือนป้าเมย์ในสไปเดอร์แมนไง
เดือด
พอจะเป็นคนที่ใช่สำหรับลุงได้ปะ
อุ้ย อ๋อนี่มันเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแน่นอนหนักๆ
โอ้
แน่นอน
นำทาง
ชีวิตมีความหวัง
มันก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านนั่นแหละ ในขณะที่เราเห็นคนที่กำลังมีความสุข
ครับ
จริงๆแล้วข้างในเขาอาจจะมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้เหมือนกัน
เขาเคยบอกว่าความรักก็เหมือนกับบ้าน จะชอบหรือไม่ชอบเนี่ย
โอ้อาจจะมีหลายความสัมพันธ์นะ
ถ้าเกิดเจอที่ใช่แล้วอะ คงจะอยู่บ้านที่ใช่ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
เฮ้ย 1
MoonlightChicken พระจันทร์ข้าวมันไก่
มันไก่
มันไก่แล้วมึงหิวแล้วแหละ
แต่ก็ขายข้าวมันไก่อะ
โอ้
น่าดูนะ คือเป็นหนังที่รู้สึกว่ามีความซับซ้อนเหมือนกัน
จริงอ่ะผมยังเห็นหน้าเอิร์นิกผมยังนึกถึง ความเป็นทหารเลยนะแต่เขาเปลี่ยนบทบาท
โอ้พูดเลยว่ามีความดราม่าแน่นอน
จริง
อาจจะพูดเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะผมรู้สึกว่า
ครอบครัวมีครอบครัวเกี่ยวกับคู่
เราว่าหลายๆความสัมพันธ์เลย
ใช่
พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีลุงกับหลานใช่ไหมเมื่อกี้ เพราะเรียกว่าลุงอ่ะคนเด็กกว่าเรียกว่าลุงเนี่ยแสดงว่าโอ้โหนี่คือ
คงไม่ใช่ชื่อเล่นชื่อลุงจริงมั้ง
ไม่มั้ง
คงเป็นตัว
คงจะเป็นหลานจริงๆอ่ะ นะฮะแล้วก็ดูเป็นลุงที่แบบน่าจะแซ่บสุดในซอยแล้วแหละดูจากสองท่านนี่คือลุงจริงๆอะนะ
อาจารย์ข้าวมันไก่เลย
เดือดเกินนะฮะ
ซึ่งต้องบอกว่านิทานพันดาวคือจะมีความแบบประมาณนี้แต่เรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีหลายๆเรื่องราวของหลายๆตัวละคร
ถูกความซับซ้อน แล้วก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วไอ้ เขาเรียกว่าเส้นเรื่องของคนอื่นจะมาเกี่ยวเนื่องกับเส้นเรื่องของตัวหลักยังไงอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ
อ่าอ่าอ่า ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งตะกี้เห็นฉากเปิดมาเป็นฉากมันน่าจะเป็น love scene เนาะผมไม่เคยเห็นเพราะว่าไอ้นิทานพันดาวไม่ได้มีอย่างนี้
ถูกแล้วสิไม่เคย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่เรื่องนี้รู้สึกว่าเราจะได้เห็นวิธีการเล่นของเขาแล้วในนี้
อ่าใช่ใช่
ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหแม่เจ้าโว้ย
<laughs> แม่เจ้าโว้จริงนะฮะตอนเห็นตอนแรกแบบเฮ้ยเอิร์ธมิกเล่นแบบนี้ด้วยเหรอเราไม่เคยเห็น
ครับ
ดีเป็นมิติใหม่ๆไง
ไง เออ
ครับผม
ต้องลองดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง
เห็นได้ในหลายๆบทบาท
โอ้น่าติดตามจริง
แต่ถ้าให้ดีนะฝากแบบว่าคุณช่วยกันสแปมบอกดิสนีย์พัทบอกว่า
โอ้
เขาบอกง่ายกว่าคือบล็อกมึงเลย
ให้ react เถอะ บล็อก
ง่ายกว่านะครับผมนั่นแหละแต่ถ้าเป็น
นะฮะ
โอเค
ไปได้เราก็อยากเนาะ
เป็นซีรีส์ที่น่าดูนะถ้าใครสนใจก็แนะนำไปดูเพราะว่าวันที่เราลงน่าจะออกไปหลาย EP แล้วนะ
ครับ
ใช่
ลองไปดูกันครับดูเรื่องน่าสนใจมาก
และเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะกดสับ Disney Plus อยู่แล้วแหละก็เข้าไปดูไปติดตามรับชมกันได้นะครับ
อยู่แล้ว
ครับผม
กับเรื่องนี้ฮะพระจันทร์มันไก่นะครับ
รอนะครับผมแม่สุดยอดสุดยอดนะครับผม
ดีดีดีเดี๋ยวมีเวลาว่างเราไปดูนะครับผมโอเค
นะครับผม ครับผมนะแต่ก่อนจากไป
อ่ะฮะ
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนพวกเรา3คนขอประทานโทษด้วยครับผม
ครับผม
ฝากซับสไก่มันไก่ด้วยนะครับ
อะไรกัน
ฝากซับสไก่
ตอนแรกกูคิดว่าแค่ชื่อเรื่องพระจันทร์มันไก่น่าจะเป็นแบบพระจันทร์รูปอะไรเงี้ยออกที่ขายข้าวมันไก่
ขายข้าวมันไก่เลย
แล้วมันไก่แล้วมันจะมันไก่ได้ไงวะ
งั้นเปลี่ยน อย่างนั้นเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นพระจันทร์ข้าวมันไก่เถอะกูเรียกติดแล้ว
<laughs> มึงหิวข้าว
อยากรู้จะข้าวมันไก่ไหมอย่าลืมไปตามดูกันในเรื่องวันนี้พวกเรา3
ครับผม
นะฮะ
คนไปแล้วบ๊ายบาย
ครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ